Bismillah, in the name of Allah. Bismillah, Bismillah, we rely on only you. Bismillah, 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 Bismillah.
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาอ่านดูอาเพิ่มพูนความรู้กันก่อนนะคะ ดูอาเพิ่มพูนความรู้กล่าวว่า ร็อบบิซิดนีอิลมันวัรซุกนีฟะฮมาโอ้อัลลอฮ์โปรดเพิ่มพูนความรู้และความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิดคุณครูคะเดี๋ยวเราเพิ่มเติมดูอาให้เด็กๆอีกสักดูอานะคะ ค่ะดูอาก่อนและหลังรับประทานอาหารค่ะดูอาก่อนรับประทานอาหารกล่าวว่าบิสมิลลาห์ดูอาหลังรับประทานอาหารกล่าวว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซีอัตอามะนีฮาซาวะรอซะกอนีมินกอยริฮาวลินมินนีวะลากูวะติน เอ๊ะคุณครู สัปดาห์นี้เราจะมาพูดคุยอะไรกับเด็กๆดีคะ
เรื่องตาใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะสัปดาห์นี้นะคะคุณครูจะมาพูดคุยกับเด็กๆเกี่ยวกับอวัยวะรับสัมผัสค่ะ อวัยวะแรกเลยนั่นก็คือ ตาแต่กระต่ายคุณครูกับคุณลิงคุณครูไม่มีตานะคะ เดี๋ยวคุณครูขอเปลี่ยนนิดนึง นี่ค่ะคุณครูตา เอ๊ะเด็กๆมีตากี่ข้างคะ คุณครูมีตากี่ข้างคะสองข้าง แล้วใครเป็นผู้สร้างดวงตามาคะ
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาค่ะเป็นผู้สร้างค่ะ
ถูกต้องค่ะแล้วตาภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรทราบไหมคะ
ใช่ไหมคะ
Eyes แปลว่าตาค่ะ เอ๊ะอัลลอฮ์สร้างตาเราไว้ทำไมนะ สร้างมาทำอะไรคะเด็กๆ
เอาไว้ดูใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะอัลลอฮ์สร้างตาเรามาให้เรามองดูให้เราได้เห็นสิ่งต่างๆที่พระองค์ทรงสร้างตาเราต้องดูในสิ่งที่ดีๆด้วยนะคะ และในเมื่ออัลลอฮ์สร้างตาเรามาแล้วนะคะเด็กๆเราก็ต้องรักษาตาที่อัลลอฮ์สร้างมาด้วยนะ โดยการทำอะไรเอ่ยเราจะดูแลรักษาตาเรายังไงคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะเราเนี่ยไม่ไปมองในที่ที่มีแสงแดดจ้าๆแล้วก็ไม่เอามือที่สกปรกนะคะขยี้ตา เวลาที่มี สิ่งแปลกปลอมเข้าไปในตา นะคะเราเวลาที่เด็กๆเนี่ยมีขยะหรือสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในตาเด็กๆก็ไปเอาน้ำสะอาดเนี่ยล้างตานะคะแล้วก็ที่สำคัญเด็กๆอย่านั่งดูนะจอโทรศัพท์นานๆด้วยอันนี้ก็ไม่ดีต่อตาของเรานะคะแต่เด็กๆสามารถที่จะดูคลิปวิดีโอของคุณครูได้นะ เอาละค่ะเด็กๆก่อนที่เราจะจบคลิปนี้นะคุณครูมีเพลงเกี่ยวกับอวัยวะรับสัมผัสให้เด็กๆฟังด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาชี้ตามอวัยวะต่างๆตามเนื้อเพลงคุณครูเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ร่างกายของเราเท่านี้เชิญดูนี่คือหูไหล่ขาและมือฉันมีหูไว้คิดคิดคิด คิดคิดคิด คิดคิดคิดฉันมีตาไว้ดูดูดู ดูดูดู ดูดูดูฉันมีหูไว้ฟัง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 จมูกมีไว้ใช้ดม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 ปากมีไว้ใช้ชิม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 ฉันมีมือไว้ทำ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 งานฉันมีเท้าไว้เดิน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 ดีดี ก่อนที่จะจบเราก็จะกล่าวดุอาปิดประชุมค่ะ1 2 3ดุอาปิดประชุมกล่าวว่าซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
In the name of Allah. Bismillah, Bismillah, we rely on only you. Bismillah, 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 Bismillah. Before I step